สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับครับผมวันนี้ผมได้มีโอกาสมาอ่าเยี่ยมชมท่านท่านนายกท่านกิตินะครับ อีกอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับ
ครับผม วันนี้ก็อย่างที่บอกคุยเรื่องเขี้ยวเสือ เราจะเน้นว่าแฟนคลับอยากจะรู้เรื่องของพระอะไรบ้าง
ครับ
ก็จะ
วันนี้
เป็นหลักวันนี้คือเรื่องเขี้ยวเสือของหลวงพ่อปาน
อัน โอเค ผมยกตัวอย่างมาให้ดูแล้วกันเทียบกันนะครับ
อันนี้ตัวเท่าเม็ดถั่วเขียวนะครับเสือเขี้ยวเสือตัวนี้ แล้วก็อย่างที่บอกครับ
เล็กมาก เล็กมาก
แกะจากเขี้ยว ท่านรองเชษฐ์ผลการตรวจสอบเป็นไงครับ
ๆอ๋อครับ ก็เมื่อกี้ทางเอาดูผลทดสอบก็ได้ ก่อนก่อนก่อนนั้นเนี่ยเราทำได้เข้าเครื่องเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์นะครับ เพื่อหามวลสารเนี่ย ก็ปรากฏว่ามีส่วนหลักเลยก็คือเป็นแคลเซียมถึง
ครับ
หกสิบเปอร์เซ็นต์
ครับผมใช่
นะครับ อันนี้แคลเซียมนี่ก็เป็นพวกกับ
ครับเขี้ยวฟันกระดูก
กระดูก อ่าฟันกระดูกเป็นแคลเซียมนะครับ
ใช่ครับ
เป็นหลักเลย
คือถ้าเป็นเขี้ยวต้องออกมาเป็นค่าอย่างนี้ถ้าเป็นเรซินมันก็จะออกมาเป็นอีกอย่างหนึ่ง
อืม ครับผม
คือวัสดุธรรมชาติกับไม่ธรรมชาติและอีกอย่างอย่างที่ผมบอกเขี้ยวตัวนี้ตัวทั้งเม็ดถั่วเขียว
ครับ
เล็กมากแล้วก็แต่เอกลักษณ์ของเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานคือการแกะเขี้ยวนะครับแกะจากเขี้ยวเพราะฉะนั้นพอเรามาเข้ากล้องพันเอ็กซ์ปุ๊บแหมเห็นเลย
เท่าเล็กเท่า
ครับ
เศษนิ้วเล็กกว่านิ้วก้อยมากเลยฮะแต่พอมาดูเนี่ยเราเห็นรอยแกะนะครับเป็นรอยร่อง
ครับ รอยแกะ ครับซึ่งกล้อง สิบเอ็กซ์ ไม่สามารถเห็น
ครับ
คือผมส่องด้วยกล้อง สิบเอ็กซ์ มาก็ไม่เห็นนะครับแต่พอเรามาเข้ากล้อง พันเอ็กซ์ จะเห็นรอยแกะอย่างชัดเจน
เนี่ยรอยแกะเป็นรอยเส้นๆเลยนะครับ
นี่ ครับแกะเป็นรอยเสี้ยนรอยเก่าเลยและนี่คือคราบความเก่าซึ่งเสือตัวนี้ห่อไว้อย่างดีอันนี้รอยจานนะครับใหญ่ๆนี่คือรอยจาน รอยจานของหลวงพ่อลายมือนะครับเนี่ยนอกนั้นก็จะเป็นรอยแกะแต่เขี้ยวเนี่ยจะหดหมดแล้วแล้วก็เนี่ยที่บางคนบอกว่าแคลไซต์อันนี้คือห่อและเก็บไว้ในเซฟนะครับไม่ได้ไว้ข้างนอก
รอยจานด้วย รอย อืม
เอกลักษณ์ของความเก่าของเขี้ยว ใสเหมือนเทียนตามตำราครับง่ายๆ
อืมเหมือนเทียน
คือคนโบราณเขาพูดกันไว้ยังไงเนี่ยจริงๆแล้วมันคืออย่างนั้นจริงๆแต่เราต้องเข้าใจความหมายให้มันถูกต้อง
อืมครับตอนนี้ใส
ครับคำว่าใสเหมือนเทียนใช่เนี่ย
ใสเหมือนเทียนจริง
ใช่แล้วก็เอกลักษณ์เขาบอกอยู่ว่า เนี่ยก็รอยแกะ ต้องมีครับคือไม่ว่าจะเล็กจะใหญ่ยิ่งใหญ่ยิ่งเห็นชัดนะครับองค์เล็กนี่ เราเห็นไม่ชัด แต่พอมาเข้าพันเอ็กซ์ปุ๊บเห็นเลยเห็นชัดเจนแต่ สิบเอ็กซ์ สิบห้าเอ็กซ์ ผมดูแล้วไม่เห็น ก็เป็นอีกเทคโนโลยีหนึ่ง ที่
ๆน่าสนใจ
สามารถใช้น่าสนใจและสามารถบอกเราถึงความแท้ความเก๊ได้นอกจากนี้ความเชี่ยวชาญของแต่ละท่านคือถ้าท่านดูยันเป็น มันก็ยืนยันได้อีกว่าเป็นของหลวงพ่ออะไร
ครับ
ทันท่านหรือเป็นลูกศิษย์หรืออะไรยังไงแต่อย่างที่บอกครับเขี้ยวเก่ามันจะฉ่ำฉ่ำใสเหมือนเทียนถ้าเป็นของแท้แต่ของปลอมเขาก็ใช้เรซินมาทำเพื่อให้ฉ่ำให้ใส แต่เราไม่สามารถตรวจได้เพราะว่าถ้าไม่มีเครื่องตัวนี้จะไม่ตรวจตรวจไม่ได้ว่าเป็นเทียนหรือเป็นเรซินหรือเป็นเขี้ยวจริงที่มาทำครับแต่พอได้กล้องตัวนี้มามันก็เลยชัดเจนขึ้นมาว่าเราก็ฟันธงได้อีกอย่างหนึ่งนอกจากพึ่งสายตาและประสบการณ์แล้ว
นะครับ ผมส่องหาไม่เจอ
ครับ
เล็กมาก
<laughs> เล็กมากนี่ขนาดพันเอ็กกว่าจะได้โฟกัสนะฮะ เปิดพัดลมแรงก็ไม่ได้ครับปิวครับ
พระ
แล้วก็อีกอย่างอย่างที่ฝากบอกน้ำหนักต้องเบา น้ำหนักจะเบานะครับของเก่าเนี่ยน้ำหนักจะเบามาก
ผมหาไม่เจอแล้วแล้วองค์นี้เนี่ย
ครับ
ได้มานานเลยครับ
อันนี้คือของมรดกแล้วก็ผมยังไม่เคยโชว์ที่ไหนแล้วก็ คือจะเอาไปถ่ายรูปตามร้าน
ครับ
ก็เกรงว่ามันจะหาย
อ๋อ
<laughs> คือมันเล็กมากๆทีแรกตั้งใจจะไปทำหัวแหวนเพื่อที่จะมาใส่ ร้านเขาก็บอกว่ามันเล็กไปเขาจับให้จับขอบไม่ได้
อืมครับ
ก็คือเราจะทำแบบให้เขาเลี่ยมกันน้ำก่อนแล้วก็มาทำเป็นหัวแหวนใส่ เขาก็บอกเขาทำไม่ได้
ครับอันนี้ผมดูอีกด้านหนึ่งผมก็ หานานมากกว่าจะเจอ
ใช่อ่าอันนี้ตรงใบหน้า
นี่ตรงตรงหน้านะครับ
ครับอันนี้คือกล้องพันเอ็กครับ
ก็ ลักษณะเหมือนกันนะครับ
ครับก็คือแกะแกะแกะแล้วก็อยากอักขระยันต์ คือมีหูมีตามีปาก ครับ
นะครับ
เอกลักษณ์คือเขี้ยวเสือแกะคำว่าเขี้ยวเสือแกะต้องมีรอยแกะคือจะสึกจะหลอยังไงก็แล้วแต่จะเก่าจะหดมันต้องมีรอยเอกลักษณ์ที่มันแกะลงไปในตามซอกตามหลืบที่มันไม่สึกเนี่ยฮะต้องมีฮะ
นี่นะ
ตรงอื่นอาจจะ หดกลมมนกึงไปหมดแต่มันต้องมีรอยแกะให้เห็นฮะ คือมีสันมีเหลี่ยมมีรอยเการอยแคะ
นี่นะครับเห็นชัดเลยแล้วก็เนื้อใสค่อนข้างเหมือนเทียน
ครับ คือจะชัดเจน ครับเหมือนเทียนจริงๆอย่างที่ตำราเขาบอกโบราณเขาพูดอะไรไว้ คือจริงๆมันมันคือบ่งบอกแต่เราไปหลงความโลภหรือเปล่าเอ๊ะดูแล้วไม่น่าจะใช่แต่ถ้าใช่ตัวเราเป็นล้านนะอะไรเงี้ย
อืม
ก็ดันซื้อมาอีกคือ
ครับ
มันทุกอย่างคือต้องวางความโลภก่อนวางผลประโยชน์ก่อน
อืม
แล้วเอาหลักความจริงมาคุยมาพิสูจน์กันอย่างเงี้ยครับ
วิทยาศาสตร์นะฮะที่พิสูจน์ได้
ใช่ครับ ครับและอีกอย่างวิทยาศาสตร์แล้วก็อุปกรณ์ที่เราตรวจสอบต้องทันสมัยกับยุคที่เขาเป็นเทคโนโลยี
อืมครับ
เราก็ต้องเอาเทคโนโลยีมาตรวจสอบ
โอเค
ตามตามยุคครับเพราะว่าต่างชาติเขาเชื่อตัวนี้เขาไม่เชื่อ ว่าคุณคือเซียนนะคุณมายักหน้าคือพระคุณแท้เขาไม่ฟังแล้ว
อืมคุณแจ็คหน้า
ครับ <laughs> คือตอนนี้เขาไม่ฟังแม้กระทั่งกับผมเนี่ยเขาก็ไม่ฟังนะ ต้องมีผลพวกนี้ให้เขาดูแต่ที่สำคัญคือพระเราแท้เรามีผลพวกนี้ให้เขาดูเพื่อ
อืม อ๋อ ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ยืนยันเหมือนกับที่มีโฉนดอย่างเงี้ยครับจะมีราคา
อืมครับ
ครับผมส่วนเรื่องกล้องเรื่องอุปกรณ์ถ้าใครสนใจยังไงครับท่านลอง
ก็สามารถติดต่อหรือเข้ามาเช็คหรือว่าติดต่อได้ครับที่เบอร์ศูนย์หกสามหกเก้าสองสองห้าหกห้านะครับ
ครับผม
ส่วนเขี้ยวเสืออ่าอ่าเขี้ยวเสือเนี่ยท่านนายกมีมีเยอะไหม
ครับ อันนี้ผมมีเหลืออยู่ตัวเดียวแล้วก็ที่เหลือจะเป็นใหญ่กว่านี้ก็มีใหญ่เลยมีตัวหนึ่งแล้วก็กลางๆมีอยู่สองสามตัวครับ
อ๋อตัวเดียว อ๋อ อืมถ้าเกิดใครสนใจ
ครับ
พวกนี้ครับจะติดต่อยังไงครับ
ก็จริงๆคือถ้าแฟนคลับเนี่ยจะโทรหาผม
อืม
ประจำก็คือแต่ตอนนี้เบอร์ใหม่บางบางท่านไม่รู้ขอแจ้งเลยผ่านตรงนี้ศูนย์หกสอง
อ๋อครับ
หกสองสามหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดครับเบอร์โทร
เบอร์นี้ตลอดได้ได้ตลอดตลอดเลยนะครับหรือจะ
ครับ ได้ตลอดยี่สิบสี่ก็ก็แฟนคลับก็จะรู้โทรมานัดรับของเจอกันอะไรยังไง
อ๋อ ครับหรือจะโทรมาปรึกษาเนี่ยได้หมดนะครับ
ครับ ได้หมดครับแต่อย่างที่บอกว่าผมไม่ได้รับเช่าพระเนื่องจากพระผมมีเยอะ
อืม
มีเป็นพระมรดกอย่างที่มีอยู่แล้วเยอะ
ค่อนข้างเยอะ
ก็จะไม่ได้รับเช่าต้องตรงนี้ต้องขออภัยทุกท่านด้วย
ครับ
นอกจากว่าจะมีมุมจริงๆที่ผมไม่มีของอะไรเงี้ย ก็ถ้าเกิดยังไงผมก็จะประกาศทางหน้าเฟซว่าผมอยากได้รุ่นนี้นะอะไรเงี้ยถึงถึงจะรับเช่ากัน
ครับ
ครับผม
โอเคครับก็
ครับ
ช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
ใช่ครับโควิด ใช่ก็รักษาระยะแล้วก็ใครยังไม่ได้ฉีดวัคซีนก็ฉีดและส่วนเรื่องตรวจเขี้ยวนี่เครื่องนี่
ครับ อ๋อสามารถตรวจได้ครับก็เมื่อกี้ที่เราตรวจมาก็จะเป็น
ครับ ใช่อย่างของคนอื่นเนี่ยจริงๆเขาบอกว่าเขาตรวจได้แต่ทองคำหรือโลหะ
เป็นค่าชัดเจน อ๋อโลหะ
ใช่แต่อันนี้คือได้ทั้ง
จริงๆ เครื่องนี้มี
ผงทั้งอะไรด้วยเลย
มีการทำโปรแกรมสลับหมวดสลับพระเนื้อผงหรือว่าเป็น
อ๋อ ครับผม
เขี้ยวเสือเนี่ยก็สามารถตรวจได้นะครับ
ครับก็คือติดต่อทางชมรมนะครับหรือใครไม่อยากซื้อเครื่องก็นำพระไปตรวจสอบเอาใบเซอร์ทางชมรม
ตรวจสอบมามาสอบถามมาปรึกษาอะไรเงี้ยได้ตลอดนะครับ
ครับผมเพราะว่าที่ผ่านมาก็คือชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์ไทยผม อยู่กับผมมานานมีความผูกพันแล้วก็ชัดเจนครับมีตัวตนมีอุดมการณ์ที่สามารถไปกันได้
ตัวตรวจ แล้วก็เราตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์มานานเป็นปีหลายปีนะครับสองปี
ครับ ใช่ครับอย่างที่ผมบอกแล้วก็มีการกล้าลงทุนกล้าทำสิ่งใหม่ๆเพื่อวงการและมีการจัดงานประกวดพระเครื่อง
มีชัดเจน
ครับชัดเจนแล้วก็ตัดสินบริสุทธิ์ยุติธรรมยังไงก็ขอฝากทุกๆท่านไว้ด้วยนะครับ
ครับ
และด้วยความคิดถึงห่วงใยเนาะ
ห่วงใยสุขภาพของทุกท่านนะครับ
ใช่ ครับผมคิดพิเศษก็
ครับ
รักษาสุขภาพเนาะให้ทุกท่านมีโชคมีลาภสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง
ครับ เฮงๆรวยๆครับ
ครับผม ใช่ครับ
ครับ อ่าแล้วก็ติดตามสามารถติดตามทางของเราเนี่ยทางช่องทาง YouTube ได้นะครับช่องอ่าพิมพ์คำว่ากันกันอนุรักษ์นะครับ
ครับ ก็เดี๋ยวจะต้องมาตอบสัมภาษณ์ผมอยู่เรื่อยนะติดตามไว้เลยจะได้รู้ครับเวลาอัปโหลดใหม่
ได้ตลอด ใช่ครับ ครับ ครับ ได้ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ